นิคมอุตสาหกรรมบลูเทคซิตี้ร่วมกับจังหวัดชลบุรีและเครือข่ายแถลงข่าวจัดโครงการ Dark Sky Fashion Show Low Carbon ส่งเสริมการผลิตเสื้อผ้าลดคาร์บอนช่วยเหลือเด็กยากจนและชุมชนโดยรอบครับ คุณกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานบริหารนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ในฐานะผู้ร่วมดำเนินการจัดงาน Dark Sky Fashion Show Low Carbon พร้อมด้วยคุณทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรระโหฐานผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมการแถลงข่าวการจัดงาน Dark Sky Fashion Show Low Carbon ซึ่งเป็นงานเดินแบบแฟชั่นจากเสื้อผ้าลดคาร์บอนที่ชั้น แปด โรงแรมเซ็นทราซันไรซ่าศรีราชาชลบุรีครับ ด้วยทางนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดคาร์บอนลดโลกร้อนพร้อมมุ่งผลักดันส่งเสริมให้เด็กยากจนและชุมชนโดยรอบมีโอกาสได้รับความรู้นำไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ ทางนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้จึงร่วมกับจังหวัดชลบุรีมหาวิทยาลัยศรีปทุมและเครือข่ายกว่า ยี่สิบห้า องค์กรผลักดันส่งเสริมการผลิตและสวมใส่เสื้อผ้าที่มาจากเส้นใยธรรมชาติมีการย้อมสีธรรมชาติลดน้ำสารเคมีลดคาร์บอนโดยนำผ้าโลคาร์บอนมาผลิตและใช้คุณค่าศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญานวัตกรรมร่วมด้วยทำให้เกิดความสวยงามและมีเอกลักษณ์ครับซึ่งนอกจากจะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนแล้วยังเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ผ้าไทยสู่ระดับนานาชาติกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ นอกจากนี้โครงการดังกล่าวยังช่วยส่งเสริมให้นักศึกษาและชุมชนได้มีโอกาสเรียนรู้และผลิตเสื้อผ้าร่วมกันเกิดเป็นเครือข่ายองค์กรต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้แก่เด็กที่ยากจนและชุมชนที่อยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมครับ ภายในงานแถลงข่าวดังกล่าวมีกิจกรรมแสดงนิทรรศการผ้าใยธรรมชาติผ้าย้อมสีธรรมชาติผ้าโลคาร์บอนและการบรรยายสรุปที่มาของโครงการดังกล่าว ทั้งนี้เชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมงาน Dark Sky Fashion Show Low Carbon สองพันยี่สิบสี่ ในวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เซ็นทรัลศรีราชาครับ